สวัสดีครับ ผมแอดเจนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นทีม All Star กันนะครับ ก็คือรวมดาราสำหรับทีมอ่าสำหรับอ่าตัวที่มันเป็น ไว้สำหรับเป็น leader นะครับ อ่าเราจะเห็นว่าอันนี้ผมก็เล่นมาตั้งแต่อ่าก็เอามาตั้งแต่อาร์เทมิสนะครับ ก็คือเป็นเทพกรีกยุคยุคแรกๆเลย แล้วก็เป็นเทพนอร์ทนะครับโลกิคือโลกิ พี่โลกิแกไม่ได้ออกโรงมานานมากละ นะฮะตอนนี้ตรงนี้ก็พ่วงโอดินกับน้องสีมาด้วยนะฮะ ก็สำหรับทีมนี้เนี่ยผมคิดว่า <laughs> มันมันโหดนะครับ ก็คือทั้ง stat ทั้งความสามารถของ บาบิโลนที่เราก็แบบ แบบ <laughs> เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับว่าบาบิโลนเนี่ยโหดจริง นะฮะส่วนอาร์เทมิสเนี่ยยิ่งอเมซีนะครับ Amelioration เนี่ยขั้นสี่เนี่ยก็จะมีความสามารถที่เพิ่มอัตราตกของ rune มืดนะครับ ตรงคอลัมน์นะฮะตรงคอลัมน์ใต้ตัวมัน นะฮะแล้วก็ skill test เนี่ยก็ยิ่งดีมากยิ่งยิ่งดีนะครับสำหรับทีมนี้ ก็คือทำให้เราตีใช้ธาตุมืดตีแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่า ใน patch เก้าจุดสาม นะครับที่จะมาในวันจันทร์นี้เนี่ยอาจจะเห็นว่ามันจะมี skill test ข้ามฉากนะครับ ก็เดี๋ยวคอยดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันครับว่า test แบบข้ามฉากเนี่ย มันจะแบบอ่าเรา มันจะมีเงื่อนไขอะไรพิเศษไหม อย่างเช่นเห็นตามข่าวที่หลุดออกมานะครับ ก็คือเราจะต้องแตก rune ธาตุตัวเองนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบ เมตรขึ้นไปเนี่ยจะถึงจะทำให้ skill test เนี่ย ยังคงใช้งานอยู่ได้นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นในในกรณีนี้เนี่ย ผมคิดว่าเราอาจจะได้เห็นทีมบาบิโลนที่แบบมีอาร์เทมิสสี่ตัวนะครับ <laughs> คือถ้าเกิดบาบิโลนมีอาร์เทมิสสี่ตัวเนี่ยแล้วก็อเมซีทั้งหมดเนี่ย ผมคิดว่า อาจจะมีน่าจะมีคนทำแหละครับ ว่ามันค่อนข้างโหดน่าดู ทั้งฮิวได้ทั้งตีได้ stat ก็สูง แล้วก็ test ข้ามฉากอีก คือ ค่อนข้างจะดีมากเลย <laughs> นะครับก็เราก็จะเห็นนะครับว่าการโจมตีเนี่ยนี่ขนาดผม ผมยัง ยังเอ้ยอันนี้ผมเปิดสียังผมไม่แน่ใจเมื่อกี้ลืมดู <laughs> อ่าฮะ ก็คือตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่านี่ขนาดคือปกติแล้วผมแนะนำนะครับว่าสมัยนี้เนี่ยถ้าเกิดจะเล่นแบบ เปิดแบบเปิดสี่อ่าฮะแล้วทำให้แบบเปิดแม่ครัวอะไรพวกนี้เนี่ยแล้วทำให้แบบ stat ความสามารถของทีมเราลดลงเนี่ย อ่าเราจะเล่นไม่ค่อยได้แล้วนะครับสำหรับ Ultimate State ในยุคนี้ ที่มันใช้ได้ <laughs> ส่วนใหญ่แม่ครัวเนี่ยจะใช้กับ ห้าสิบ ชั้นเนี่ยแหละครับ เน้นแบบบุกบุกบุกหนักๆนะฮ ฮะ ก็ บุกหนักๆไปก็ก็จริงๆตอนนี้มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรมากนะครับ เพราะว่าแมทเฮดเนี่ยเหมือนกับเน้นเกมยื้อมากขึ้นเรื่อยๆเราจะเห็นว่าตัวที่หลุดออกมาต่างๆเนี่ย อ่ามันก็ ก็เริ่มแบบจะต้องมีการยื้อบ้างจะเห็นว่าไอ้ตัวสอง skill ที่โผล่มานะครับก็ skill หนึ่งจะเป็นเน้นแบบเปลี่ยน rune อีก skill หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแบบเน้นแบบยื้ออะไรพวกนี้ครับอย่างเช่นเจาะเกราะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวธาตุไฟนะครับถ้าผมจำไม่ผิดหรือแม้กระทั่งเพิ่มเวลาหมุนหมุน rune อีกสองวิเป็นตัวธาตุมืดนะครับ อ่าฮะตรงนี้เนี่ยก็ ต้องขอขอบคุณ อ่าเพจอันนี้ด้วยนะครับ ที โอ เอส ข่าวหน้าหนึ่ง นะฮะที่แบบทำการแปลแบบอย่างละเอียดเลย นะฮะ เรามาก็เข้ามาดูกันต่อสำหรับทีมรวมดาราทีมนี้นะฮะจะเห็นว่าทีมรวมดาราทีมนี้เนี่ยก็ค่อนข้างโหดน่าดูเลย นะฮะ จะเห็นว่าแบบ ยิ่งเปิดยิ่งเปิดน้องสี่นะฮะ คือผมไม่แน่ใจว่าผมเลขถูกไหม <laughs> น่าจะถูกแหละ นะฮะถ้าไม่ถูกยังไงก็ ก็ก็ช่วยเตือนกันด้วยนะครับนะฮะ ประสิทธิภาพของทีมนี้เนี่ยค่อนข้างโหดโหดมากๆนะฮะ คือจริงๆมันโหดเพราะบาบิโลนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและคราวนี้เนี่ยยิ่งยิ่งเผ่า god หลายๆตัวเนี่ยยิ่งแบบโหดเข้าไปใหญ่เพราะว่าอย่างโลกิเนี่ยครับถ้าเกิดเราหมุน แนวแนวตั้งนะครับแนวคอลัมน์นะฮะ แล้วแตก rune ประมาณห้าเมตรอ่า เราจะเราจะมีดาบสองดาบเลยนะครับดาบสำหรับโจมตีซึ่งการที่มีดาบจริงๆเนี่ยผมยังไม่ได้พีอ่ายังไม่ amelioration น้องสี่เลยนะครับถ้ามีการ amelioration น้องสี่เนี่ยผมก็คงมีเป็นสามดาบนะครับ ก็รวมโลกิกันก็เป็นสี่ดาบ ก็ ตีแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยฮะ ก็ลองก็ลองนึกสภาพดูแล้วกันครับว่า อ่าถ้าเกิดเรามีอาร์เทมิสสี่ตัว <laughs> แล้วก็อเมหมดมันจะโหดขนาดไหน อ่าฮะ โอ้ย rune warp <laughs> rune warp เลย อ่า แรกๆคลิปยังดีอยู่เลยอันนี้คือผมลอง ใช้ ไอ ทู ซี เอ็น ลองอัดคลิปดูนะฮะก็จริงๆแล้วน่าจะเป็นที่ น่าจะเกี่ยวที่แบบ network นะฮะ อ่า จริงๆไม่ต้องใช้ skill อะไรก็ได้ <laughs> ก็ชนะอยู่แล้ว อ่าฮะเดี๋ยวผมกด craft ด้วยละกัน โอเคเพื่อให้ปิดเกมอย่างสมบูรณ์ H S โอเค ตายแน่นอน ครับวงกลมนะครับ จริงๆครับวงกลมมัน แอบเล่นยากนิดนึง ถ้าเกิด กระดานแรกๆเนี่ยมีรูนสามเม็ดติดกันเนี่ยน้อยเปิดน้อยเกินไป เราจะต้อง ตาไวๆนะครับ จริงอาจจะแตกสองเม็ดย่อยๆไปนิดนึงก่อน แล้วจากนั้นเนี่ยแบบรัวๆเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยค่อยมา ทำคอมโบกันทีหลังนะฮะ อันนี้เนี่ยได้น้อยมาก อ่า ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับ เราจะเห็นว่า เราก็ เห็นความสามารถของทีมออลสตาร์กันแล้วนะครับ ทั้งเทพนอตเทพกรีกและเทพบาบิโลนนะครับ ก็ค่อนข้างโหดนะครับสำหรับทีมนี้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ